Action สวัสดีครับ หนูชื่ออะไรครับ
เดียครับ
มาทำอะไรครับ
มาดูไดโนเสาร์อีกครับ
ไดโนเสาร์เยอะไหมครับ ไดโนเสาร์สวยไหม
สวย
เดินเข้าไปดู
มากเลยครับดูไม่ไหวครับ
ดูจนไม่ไหวเลยเหรอครับ ตัวใหญ่ไหมครับ
ตัวใหญ่แค่ไหนไม่รู้
โอ้ไดโนเสาร์เยอะมากเลยนะครับ
ดูข้าง
ฮะ เข้าไปดูใกล้ๆได้ไหมครับ เดินเข้าไปดูใกล้ๆสิครับเร็ว เร็วเข้าไปดูเลยลุกขึ้นอึ๊บเร็ว มันตัวใหญ่มากเลยนะไดโนเสาร์เข้าไปได้หรือเปล่า จะจับไหม โอ้เดี๋ยวคุณพ่อเข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวคุณพ่ออุ้มไป เราจะคู่นะ
มันหล่นได้
อึ๊บถ้าคุณพ่อจะตกหรือเปล่าเนี่ย อึ๊บ นะอ้าวไปจับพ่อให้จับไดโนเสาร์อึ๊บ อึ๊บอ้าวไปจับดูสิ
ได้ไดโนเสาร์
จับดู ไดโนเสาร์นะ
อุ้ยเลยตรงนี้เจ็บอ่ะ
โอ้มันเป็นไรอ่ะ
ไม่โดน
มันตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ยไดโนเสาร์มีตั้งหลายตัวนะ ให้ค่อยเดินสำรวจดูสิ
ยาบนลงค่ะ
อ่าฮะ ค่อยๆเดินสำรวจดูนะ ตกแล้วก็เจ็บเลยนะเอาค่อยๆเดินไปเข้าไปเลย นายเจ๋งอยู่แล้ว เอา เจอไหม มันเยอะไหม เยอะมากเลยเปล่า
โดด้าเด้
เฮ้ย เฮ้ยตัวเบ้อเริ่มเลย ว้าว
โดด้าเด้
โอ้แต่เสียดายทางเดินมันเดินยากนิดนึง เราต้องเข้าป่าไป ลงมาไม่ได้นะ ลงมานี่อันตรายนะ ระวังนะค่อยๆเดินนะ ถ้าตกก็ กลิ้งลงข้างล่างเลย จับไดโนเสาร์ด้วย ไปเดินไป นั่นแหละค่อยๆเดินไปนะครับ ครับถ้าใครผ่านมาแถวนี้ก็มาดูได้ครับผมอยู่ บายพาสจังหวัดขอนแก่นนะครับผมมีไดโนเสาร์ให้เลือกดูได้ทุกมุมนะครับผม แต่ตรงอื่นมันไปไม่ได้นะครับ อะไรนะครับ อ่ะ โอ้หางเป็นไรอ่ะ หางเป็นไรนะ ตัวใหญ่ไหม โอ้มันตัวใหญ่มากเลยใช่ไหมครับ
คนนี้ค่ะ
โอ้มันตัวใหญ่มากเลย อือหือ อือ ไม่ต้องไปทางนั้นไปไม่ได้ลูกมันเป็นป่าหญ้าเดี๋ยวมันจะตกร่อง สนุกไหม ระวังล้มนะครับระวังล้มนะโอ้เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรไม่รู้ครับเนี่ยตัวใหญ่มากเลยสีสวยด้วย อือสีสวยไหม สีสวยนะ มันมีระวังมันล้มใส่นะลูกถอยออกมาก่อน โอเคนะ น่ารักนะ โอ้ ตัวใหญ่มากเลย ระวังนะครับระวังระวังระวัง ระวัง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 ค่อยๆเดินมา
ได้สาวไป
ครับค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมา มีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย คุณพ่อจะคัดแล้วนะ เอาคัดกันนะ
จับตัวอะไรเนี่ย
ฮะ
ไม่สาว
อันนี้เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรไม่รู้คุณพ่อต้องเข้าไปศึกษาดูก่อนลูก
หนูเข้าเขา
ฮะ โอ้มันตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่จริงๆเลยนะระวัง
มันยอมเปล่า
ระวังมันจะล้มใส่หรือเปล่า
พ่อฮะมันเป็นไรอ่ะ
ฮะ
เนี่ย
ไม่รู้สิสงสัยมีคนมาทำมันขาหักหรือเปล่า มันมีตั้งหลายตัวนะ อยู่ฝั่งนู้นก็มีนะตั้งไกลๆน่ะลูกไกลๆน่ะไกลๆน่ะ
พ่อหนูเห็นนางข้าวเขาจะไม่ยอมจอดตรงนั้นน่ะ
มันจอดไม่ได้สิลูก
ข้าวอยู่
ตรงนั้นมันเข้าไม่ได้ลูกตรงนั้นมันอันตราย มันทางเดินมันเดินไม่ได้เลยมันมีแต่ป่าหญ้ามันอันตรายมากเลย อ้าว
หนูเห็นนางข้าวหนูเขาจะไม่ยอมจอด
คัด สำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับผมสำหรับการดูไดโนเสาร์ของน้องบีเอ็มนะครับสวัสดีครับ